สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสอนการกัวซาอีกครั้งนะครับ
อันนี้ไม่เล่นอยู่ใช่ไหมเอิร์ธ
วันนี้ก็มาที่อำเภอชนแดน
โอเค
แม่นี่
นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ก็ มี
ร้านแอนน้ำแข็งค่ะ
ครับผมปวดหลังปวดเอว นะครับ ร้อนตามตัว นะครับ เรามาดูกันว่ากัวซาเสร็จ จะเป็นยังไง
ถ่ายรูปคู่กัน
นะครับ จะหายไหม
แม่ถ่ายรูปคู่กัน
แมวถ่ายวิดีโออยู่
การขูดก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับขูดลากยาวอย่างเงี้ยทิ้งน้ำหนักไปที่ปลายไม้นะครับ
ถ่ายรูปคู่
นี่คือขูดไล่พิษขูดไล่ลมไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้มา
แล้วลักษณะที่สองก็คือขูดอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นการเซาะเอาพิษที่อยู่มันลึกๆอยู่ในนะครับ กัวซานี่มัน ได้ทั้งผ่อนคลายนะครับ
ที่
ได้ทั้งการรัก
แม่เอ้ย
ษาโรค
แล้ว ก็ขาวบุ๊กเลย
ปวดหลังปวดเอวปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ทำได้หมดนะครับ
เบา เบาเบา
เราถ่ายรูปคู่กัน มาถ่ายรูปคู่กัน
เราสามารถเก็บรายละเอียดครั้งละ3 นาทีได้
แม่นั่งอยู่
เราก็ทำเป็นช็อตนึงอย่างเงี้ยแล้วก็พักพอมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ค่อยมาเก็บรายละเอียด
ก็อยู่เนี่ย ก็เนี่ย มาพี่เอิร์ธ
ยังมานอนคว่ำเนี้ยข้างขวามันจะชา
ข้างอ๋อ
โอ๊ย
จะชาขาชา
ชาขาวลงไปเนาะ
ครับ
ครับ อยู่บ้านนี่ใบเตยกับย่านางเยอะไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
คือตัวที่จะช่วยเราอีกตัวหนึ่งก็คือสมุนไพรนะครับ ใช้พวกใบย่านางใบเตยใบอ่อมแซบ พวกกัญชานาอะไรใบบัวบกพวกนี้ มาปั่นคั้นเอาแต่น้ำมัน แล้วก็มาผสมน้ำดื่ม ในอัตราส่วนที่เรารู้สึกว่าดื่มได้ง่ายได้สบาย มาดื่มแทนน้ำเปล่าครับทีนี้ นะครับช่วงเราไม่สบายเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นตัวช่วยตัวนึงมันจะช่วยขับสารพิษภายในด้วยนะ เพราะว่าสีมันค่อนคล้ำมากนะพิษสะสมมาก
แค่ผมถ่ายไม่เห็นหน้าพ่อเลย
สีของ เลือดที่มันขึ้นมา
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่เราก็ไปดูสีของ เลือด
แมวถ่ายไกลกว่านี้หน่อย
แล้วเราก็
ตอนนี้หนูไปไหนแล้วครับ
ตอนนี้มาถึงช่วง
ตอนนี้หนูไปนอนแล้ว
จัดกระดูกค่ะ
จัดกระดูกครับ
ต้องใช้หมอน
เตโชมันบังว่ะ
โอ้โห
ชอบบัง
อย่าพึ่งให้หมอเขาทำก่อน
ดูก่อนนะดูก่อนนะ
เออ
เหมือนว่า ดึงก็เลย
โคเสียชีวิตตายแล้ว ตายคาที่เลย แม่ โคตายแล้วตายคาที่เลย
เออเออ
ตายคาที่แล้วมั้ง
ไปดูหมอเขา
เซาซีจริง
ถ้าหงายไปมันจะเป็นคลิปฮามากเลย
ข้อมือเกี่ยวเลย ที่นิ้วโป้งกับข้อมือมันเกี่ยวกัน
เฮ้ยตาใครลอย
ร้อนร้อน ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
คอกระดูกหัก กระดูกหักเนาะ
ก็โอเค
โอ้
ตุ่มหักตายพอดี ตาย
ไม่ต้องยกไม่ต้องยก
ตายพอดี
มือผมประคองอยู่
ตาย ไป
ทิ้งน้ำหนักทิ้งมาเฉยๆ
อ่ะ คุณหมอเอาเต็มที่เลยไป
ปล่อยสบายนะพ่อไม่ต้องจริงนะ
มึงเอาไอ้โชว์ไปเก็บดิ
แช่งแม่งตลอดเวลา พ่อตายบอกหมอเอาเต็มที่เลยหมอ
โชว์อย่าบัง
ไอโชว์บังตลอดเลยอะ
อ่ะคุณหมอ เอาให้ตายเลยฮะ ให้ตายเลยฮะ
โชว์
ให้หายที่ลง ให้หายครับ
หมอรักษาคนนะไม่ใช่หมอฆ่าคน
หมอฆาตกร
โอ้ย
แม่หนูอยากทำเหมือนหมออะได้ปะ
ถ้าหนูจะทำเหมือนหมอหนูนั่งลง
หนูอยากเป็นคุณหมอมากเลย
ขยับไปตรงนี้
โอ้เส้นกระดุกกระดุกกระดุกเลยนะ
แม่ เวลาหนูวิ่งแม่มันไม่บังไหมไม่บังปะ มันไม่บังใช่ไหม สู้
เดี๋ยวขยับมาเลยขยับ นี่ เอ๊ะ จับมาลูกนี้ หมุนครับ ตะแคงมาฝั่งนี้ครับ นอนคว่ำหน้าครับ
แม่
ตึงหมดเลยปวดแล้ว
ระเบิดตาย ที่ โอ๊ย
หมากล้องเขา
ฝั่งบน
แม่งเอ้ยโคตรเจ็บเลย
โชว์
ตอนนี้จะทำ จะทำเหมือนหมอ
บังกล้องเขา
จะทำเหมือนหมอ
โอ้โห
หมอทำอะไร อุ้ย
เข็มโดนเท้าพ่อไหมนะ
น่าจะสักทีเนาะยุ่งวุ่นวายจริง
หลบเกือบไม่ทันแล้ว
เจ็บ
เฉียวเหรอ
นี่ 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 นี่สกปรกนี่
บังเขา
สกปรก
ตลอดอะ
นี่เยอะ
บังฟิวอะ
แม่
ค่ะ
สกปรกเข้าปากหนูเต็มเลยเนี่ย
อืมอร่อยอะลูก
หนูก็ต้องถอยสิ จะห่างไหมนะ จะห่างก็
ปล่อยเขา
ดี
สายตาลูก
ไม่อยากทำอ่ะ ไม่อยาก
เออโชว์ออกไปไกลไป
น่ะนั่งดูอยู่บนเก้าอี้
นั่งดูเฉยเป็นไหมโชว์
ลุกนั่งครับ
แต่ผมเห็นต่างประเทศเขา
มีไหมผ้าขาวม้า
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ เอาผ้ามาครับ
มีลั่นบ้างไหม เหรอ
ขบขับคุบขับเลย
หมอทำปากจูเลยเมื่อกี้เนี่ย
มาจริง
ใช่
มีเอกสารที่พอไป
ใครทำปากอยู่
งานต้น กางแขนออกไป เรียนมาเลย
พ่อเก่งไว้
มันปวด
ทาเนื้อชอบมาก
อุ๊ย
ของเอิร์ธยังน่าจะลั่นทั้งตัว ก็ไปว่าไหม
ของแม่น่าจะหักทั้งตัว
คลายไปเยอะคลายไปเยอะ
เนาะ
จากแรก
ระวัง
แข็งเกร็งหมด ตรงนี้
เหมือนใช้พลังลมปราณนะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วล่ะครับ
ครับผม
พอแล้วคอเป็นลายเนี่ย
ครับผม <laughs> เราก็จัดกระดูกกันเสร็จกัวซากันเสร็จนะครับ
เนี่ยดูดิ คอ
ก็จะมาฟัง
มันปากไม่หมด
นะครับผู้ ป่วยคนป่วยว่าเป็นยังไงหลังจากทำเสร็จแล้ว
ก็เบาสบายโล่ง ตอนทำเจ็บมาก
<laughs>
<laughs> ตอนซากลัวตาโอ้เจ็บเอ็น
น้ำตาแตก
ปวด <laughs> แต่พอเสร็จแล้ว สบายเบา โล่ง
มันให้หัวทำก็ได้
แต่ก็ยังเหลือ ยังนะครับ เนื่องจากว่าเรื้อรังนานนะครับเนื่อง
ก็มีขาขวา
ปล่อย ครับ
หัวเร็ว
ที่หนัก
ก็ต้อง
ที่หัว
ต้อง
ผ่านไปอีกสักวันสองวันก็สามารถซ้ำกันได้นะครับ
ทำ
หรือว่าจะซ้ำทุกวันก็ได้ถ้ามันไม่มีอาการระบมนะ ถ้ามันระบมอยู่มันจะลงมันคือมันจะผิวมันจะเจ็บอ่ะ แล้วก็ ปล่อยไปสักวันสองวันก่อนแล้วค่อยมาเขี่ยอีก ก็คือการเจ็บมันจะมีเจ็บที่ระบมผิวหนังกับเจ็บ ความเจ็บป่วยไง นะครับ ถ้าเจ็บเขี่ยความเจ็บป่วยเขี่ยไปเถอะอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าหากมันผิวหนังมันระบมมันเจ็บเราก็เว้นไปก่อน ให้ตรงนี้มันเข้าที่เข้าทางประมาณสัก 2-3 วันอ่ะ แล้วก็มาตรงไหนที่มันยังติดอยู่ก็เคลียร์ใหม่นะครับ เราสามารถทำเองได้นะครับ
ใช่เพราะว่าขาช่วงนี้มัน พลิกมานานแล้วก็ตกรถ
อ๋อ
ก็ข้างนี้ไงมันเลยขัดอยู่ข้างนี้มันโดนซ้ำจากข้างนี้ตลอดไงตอนนี้มันก็ขัดอยู่
อ๋อ ครับ ครับ
มันเลยมันปวดหนักเนินเอียงไปข้างก็คือข้างขวา
อ๋อ
ที่มันระบมที่มันเจ็บ
แต่ทีนี้พอลองทดลองเดินแล้วก็เบาขึ้นเยอะนะ
ก็เบา ก็เบาเบาขึ้นเยอะ
โอเคครับก็ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ไปเยอะนะครับ เพื่ออย่างน้อยๆนะครับ คนที่เขาเห็น วิธีการเขาอาจสามารถช่วยตัวเองได้นะครับ ในการกัวซานะครับ ส่วนการจัดกระดูกนี้จะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ จะต้องให้หมอนะครับเป็นคนทำอย่าไปแอบไปทำกันนะครับ เดี๋ยวคอเคล็ดเอานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ